สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระบะโตโยต้าวีโก้นะคะ วีโก้ปี 05 ค่ะทุกท่านคันนี้นะคะ มาด้วยราคาเงินสดเลยค่ะ ราคาตัดเงินสดนะคะ 128,000 บาท เครื่อง 3,000 ซีซีตัว G ค่ะทุกท่าน เครื่องดีไม่ไอไม่ดันนะคะ น้ำมันเครื่องกรองเปลี่ยนมาใหม่ค่ะ เครื่องเสียงก็พอฟังได้นะคะ ภายนอกภายในก็ดูดีตามอายุค่ะทุกท่าน เทียบกับอายุสภาพก็ยังดีอยู่นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ เบาะเดิมๆ แบตดี ภาษีเต็มค่ะ โดยรวมพร้อมใช้ได้เลยนะคะ 128,000 บาทเงินสด รถอยู่ในตัวเมืองจังหวัดชัยภูมิค่ะ อยู่ติดกับศูนย์มาสด้าชัยภูมินะคะ สนใจโทรคุยสอบถามโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ ไปทดลองขับก่อนตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินนำเสนอเพียงเบื้องต้นให้รับชมเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน กดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ